สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมทางช่องสวนสลิลทิพย์อยู่นะครับเนาะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาวยู สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รักเกษตรทุกท่านครับผม คลิปนี้สวนสลิลทิพย์สิมาพาพี่น้อง รดน้ำต้นไม้ให้น้ำต้นไม้ให้ปุ๋ยต้นไม้ในหน้าแล้งเฮ็ดจั่งใดนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดง่ายๆเคล็ดที่บ่ลับของทางสวนสลิลทิพย์ครับผมเทคนิคง่ายๆครับผม ในการให้น้ำให้ปุ๋ย ต้นไม้หน้าแล้งเฮ็ดจั่งใดต้นไม้เฮามันจั่งค่อยสิ ได้รับน้ำรับปุ๋ยเต็มที่นะพี่น้องเนาะเพราะว่าหน้าแล้ง ยากพี่น้องคันสิตักหดโลดว่าซั่นมันก็ไหลหนีเบิดครับผม เทคนิคง่ายๆของทางสวนสลิลทิพย์มื้อนี้สิมา เฮ็ดกับต้นบักมี่ต้นนี้พี่น้อง นี่คือต้นมะมี่ ปลูกมาหลายปีแล้ว บ่ทันใหญ่อยู่ ตะกี้มันสิมีต้นนั่น กฐินเทพา กฐินเทพาบังมันอยู่หม้องนี้ผมตัดออก เพราะว่ามันเป็นฮ่มนะมันฮ่ม คุ้มต้นนี้คุ้มเขามันเลยบ่ใหญ่ สันนิษฐานว่าเด้นี่ อีกอย่างหนึ่งก็สิน้ำปุ๋ยก็สิบ่พอนำล่ะครับพี่น้อง นี่ผมเลยสิมา พาพี่น้องเฮ็ดเทคนิค ง่ายๆ ในการให้น้ำให้ปุ๋ยกับต้นไม้หน้าแล้ง โดยที่ต้นไม้หน้าแล้งเราจะได้รับ ปุ๋ยรับน้ำอย่างเต็มที่ท่าน ง่ายๆพี่น้องนี่ อันดับแรกเลยก็เอามาหดโลด คันสิตักน้ำมาหดโลดนี่น้ำไหลหนีเบิดครับ ง่ายๆทางสวนก็คือขุดหลุมซะก่อน ขุดหลุมเลาะๆต้นมันนี่แหละพี่น้อง เหมือนต้นมันแม่ต้นบักมี่นี่แหละนี่ โอ้ยแก่นขนาดนี้พี่น้องเฮ็ดหน้าแล้ง หลุมซะก่อนครับ ขุดตามที่พอใจแล้วครับผม อยากได้หลุมน้อยหลุมใหญ่ก็เฮ็ดเอาครับ หลุมใหญ่เราก็สามารถใส่น้ำหลายใส่ปุ๋ยใส่ขี้ ฝุ่นได้หลายเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับต้นนี้ผมเฮ็ดส่ำนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยสำหรับ หลุมให้น้ำให้ปุ๋ยนะพี่น้องนะ ครับ เราก็สิได้หลุมประมาณนี้ อีกต้นหนึ่งครับผม ให้ต้นนี้จักหน่อยกัน นี่คือการให้น้ำให้ปุ๋ย หน้าแล้งครับผม เน่าหดลงไปเลยน้ำมันสิไหลหนีครับผม เราเฮ็ดหลุมไว้จั่งซี้ น้ำเขาก็อาจสิอยู่ในนี้ได้หลายชั่วโมงขึ้น ต้นไม้เฮาก็สามารถสิได้รับความชื้น จากน้ำได้รับอาหารจากปุ๋ยที่เฮาให้ไปเนาะพี่น้อง การให้น้ำให้ปุ๋ยมันก็สิง่ายขึ้นครับผม ต้นนี้ผมสิให้ไปเลยครับ ดูแล้วเขาบ่ไม่ได้กินอาหาร ให้ปุ๋ยไปเลยหนึ่งถ้วย แล้วก็สิตักน้ำหดครับผมบัดนี้ เฮาหดน้ำลงนี่ น้ำก็บ่ไปไสครับผม อยู่ในนี่ล่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเฮาหด แบบบ่ได้ก้นหลุม เอาเบิ่งสมมุติว่าบ่ได้ก้นหลุมแล้วเฮาจะหดต้นไม้ต้นนี้ เฮาหดลงไป น้ำไหลหนีลง มันบ่ขังอยู่ในนี้ครับ เดี๋ยวหดลงนี่น้ำมันสิขังอยู่ในนี่ บ่ไปไสครับ ฝุ่นปุ๋ยก็สิอยู่ในนี่ต้นไม้เฮาก็สามารถสิได้รับสารอาหารจากปุ๋ยเต็มที่นะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเคล็ดบ่ลับครับผมจากทางสวนสลิลทิพย์ พี่น้องท่านใดมีสวนอยากเอาไปลองเฮ็ดก็ลองเบิ่งครับผม ผมว่าน่าสิมีประโยชน์ครับผม มีอีกต้นหนึ่งครับผม ผมก็ได้เฮ็ดคือกันเมื่อวานนี้ เห็นบ่เฮาเทน้ำลง น้ำมันบ่สามารถสิไหลหนีไปไสครับผมน้ำมันก็สิอยู่นี่ได้หลายชั่วโมงนะ มันสิบ่ไหลออกข้างนอกน้ำสิอยู่เก็บอยู่ในนี่ได้หลายชั่วโมงสามารถต้นไม้ก็สามารถสิได้รับความชื้นจากน้ำตรงนี้ คันเฮาไว้จังซี่คันเฮาหดเลยน้ำมันก็สิไหลถิ่มหนีพี่น้องเนาะ อันนี้คือเทคนิคง่ายๆครับผมเคล็ดไม่ลับจากทางสวนสลิลทิพย์ครับผม แล้วก็สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณนะครับเด้อขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจครับผม ขอบคุณทุกๆการติดตามครับ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามาชมคลิปของทางสวนสลิลทิพย์วันนี้ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมว่าสวนสลิลทิพย์เฮาสิมีหยังมาฝากอีกเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับเอาครับเช้าๆวันนี้ ตอนนี้8 โมง 9 โมงครับ สวนสลิลทิพย์